สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ในหลวง พระราชินี เสด็จทรงซ้อมเรือใบ การแข่งขันภูเก็ต คิงส์คัพรีกัตต้า เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบ รุ่น IRC Zero หมายเลขเรือ THA 72 ณ หาดกะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต การแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้า ครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 กำหนดจัดงานตั้งแต่วันที่ 2-9 ธันวาคม 2566 ประกอบด้วยรายการแข่งขันเรือใบใหญ่ ประเภท Clean Boat และ Multihull โดยจัดแข่งขันในวันที่ 4-9 ธันวาคม 2566 ประกอบด้วยรุ่นเรือทั้งหมด 7 รุ่น ได้แก่ รุ่น IRC Zero Premier IRC 1 Bareboat Charter Monohull Cruising Multihull Racing และ Multihull Cruising นอกจากนี้ยังมีรายการแข่งขันเรือใบเล็ก International Dinghy Class ในวันที่ 3-5 ธันวาคม 2566 ประกอบด้วยรุ่น Optimist รุ่น ILCA 4 รุ่น Open Skiff และรุ่น Monohull Dinghy Handicap การแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้า ดึงดูดนักกีฬาเรือใบชั้นนำจากทั่วโลกมาเข้าร่วมการแข่งขันเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้ทีมเรือใบเข้าร่วมการแข่งขันรวม 14 ชาติ ได้แก่ ไทย ออสเตรเลีย สหรัฐ เยอรมนี เบลเยียม เอสโตเนีย ฝรั่งเศส ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย ญี่ปุ่น จีน สหราชอาณาจักร และเนเธอร์แลนด์ สำหรับสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี มีโปรแกรมลงแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero หมายเลขเรือ THA 72 ณ หาดกะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ในวันที่ 9 ธันวาคม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวไทย ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ